โอ้โหไม่ก็ เย็ดเค มาแล้วไอ้ทอดมึงปรับดิปรับไหมลองปรับดิ
ดักเกอร์
เอ๊ะอย่าไปปรับพูดเล่นมันมืดไปอย่าไปปรับพูดเล่นพูดเล่น
อ่ะปรับ มึงเอาโปรเตไหม
เฮ้ยถอดเสียงเลยถอดเสียงเลย สวัสดีครับอยู่กับผมริด MINIShow หรือว่า ritzygamer นะครับตอนนี้ก็อยู่เกม Slender Tubbies นะครับ
ลากกูมาลงนรกตลอดเฮีย
มึงดูหน้าดีเกมผีเกมมันเป็น teretubbies นะเว้ยไอ้พงษ์ มึงเคยดูไหม
อ๋อ เคยดูตอนเด็กชอบตอนเด็กชอบ
เออ โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปเข้าในเกมดีกว่านะพร้อมอย่างไอ้พงไปเราลุยเลยดีกว่าไหมลุยเลยปะ
นะ
มึงมาแล้วมึงมาแล้วไอ้พงอ่ะฮะ
อ่ะ
โอเคโอเคมึงทำไมมึงต้องตัวชิดกูเดินแยกกันดิ
อืม
<laughs>
อืม
โอเคมาทุกคนมาเกมนี้กูไม่รู้นะต้องทำอะไรไอ้พงคือว่าแบบอาจจะต้องหากระดาษปะวะคิดว่าไหม เฮ้ยตรงนั้นมีแสงไฟอะเราไปตรงนั้นก่อนไหม
กระดาษเหรอ มึงไม่
ตรงนู้นตรงนั้น
มึงไม่รู้อะไรหน่อยเลย อ่ะไปหาแสงไฟก่อน
เฮ้ยอย่าวิ่งเร็วดิอย่าวิ่งเร็วดิรอค่อยๆไปค่อยๆไป
อ่ะมา
อย่าค่อยๆนะมึงดูไม่กลัวเลยเนาะ
ไม่กลัวปอดแหก
ปอดแหกมึงได้คนเดียวไหมเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยกระดิ่ง อ๋อเก็บกระดิ่ง10
เกา
อัน
ขอกระดิ่ง
เฮ้ยง่าย ง่ายคิดว่าไหมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราต้องช่วยกันดูดิช่วยกันดูดิเพื่อนข้างหลังอ่ะ
ง่ายอยู่ อืม
ช่วยกันดู
ทำไมวะ
ช่วยกันดูนะมันโอ้โหมึงดูได้แมปใหญ่ชิบหายเลย
น่ากลัวเอ้ย
เฮ้ยอะไร
เหมือนกูได้ยินแบบแปลก
เสียงวัวเปล่าวะอ๋อ เชี่ยอะไรมีหมา เชี่ยมีหน้าจอกูมีหมาขึ้นมาด้วย <laughs> มีหมาขึ้นมาด้วย
ๆทำไมกูไม่มีอะไรเลยวะ
ไม่รู้ว่ะ มันอาจจะหลอกแต่ละใครมา
หมดเวลาสนุกแล้วสิ ตอนละ
หมดเวลา เจอเฮ้ย น่ากลัวปะ ไอ้ท็อตมึงคิดว่าน่ากลัวไหมเฮ้ยท็อตกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
เบเบ ไหนไหน
นี่ปะ
อะไร
เชี่ยอะไรเนี่ย
ใช่ปะ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ที่แล้วกูกลัวทำไมวะเนี่ย
<laughs> เชี่ยน่ารักปะ
อะไรของมึงเอาอะไรของมึงเนี่ย
<laughs> น่ารักนะ
อ่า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 
น่ารักนะ
อืมหยิบมาแล้วโยนไปกู
เฮ้ยข้างหลังไอ้ท็อตจ้า
วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งรอเฮียอะไรอ่ะ
<laughs> วิ่งมึงอยู่ไหน
มึงกินทำไม กูวิ่ง
ข้างหลังอยู่ข้างหลังกูข้างหลังกำลังหันกำลังหันมองข้างหลังมองข้างหลังอยู่กูนี่
วิ่งไหน
มันอยู่ข้างหลัง <laughs> มึงได้ยินเสียงมึงกรี๊ดไหม <laughs> อุ้ยข้างหลังไอ้ท็อต
ไม่ต้องกรีดก็ได้ไอ้เฮียอย่ากรีด
หมายถึงกูหรือหมายถึงมันเฮียทางตันเลี้ยวขวา
เออ ทางตามห้องเลี้ยวขวา เฮียอะไรเนี่ย
เฮ้ยไฟกูหมดไฟกูหมดไฟกูชาร์จแบตเฮ้ยทอดมันวิ่งมาเลย
มาไอ้เหี้ย เหี้ยไปอยู่
<laughs> มันอยู่ข้างหลังมึง
วิ่ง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 เออวิ่งวิ่ง แม่งไล่ไม่เลิกเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูรอให้ไหมเดี๋ยวกูรอให้ไหมเราจะแยกกันไหมเดี๋ยวกู
แม่งไล่ไม่เลิกเลย ไม่ต้องรอไม่ต้อง
หรือเราวิ่งไปด้วยกัน
แยก สักอย่างไอ้เหี้ยจาก มุดใต้ดินมาเลยเอาเก็บไปเก็บแล้วเก็บแล้ว
เฮ้ยมันบั๊กมันบั๊กมันบั๊กไอ้ท็อตมันบั๊กบั๊กพ่อมึงอะ
ไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรเนี้ย
กูตาย
มันอยู่ไหนเนี่ย ฮะ
กูตาย
ทิ้งกูอีกแล้วไอ้สัตว์เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยมึงมองได้ไหมกูไม่สามารถดูได้อะ
มา
เฮ้ยจอมพลังว่ะเฮ้ยเป็นไงกูน่ารักไหมผมน่ารักไหมครับ
จอมพลัง เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เฮ้ยน่ารักจริงป่ะเนี่ยอันนี้มึงชมกูจริงป่ะเนี่ยจริงป่ะเนี่ยน่ารักเหรอตัวน่ารักเหรอ
เฮ้ยน่ารัก น่ารักน่ารักน่ารักไอ้ที่หัวเกียร์ไม่น่ารักอ่ะ พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
เฮ้ยไปไหนไปไหนเดี๋ยวเมื่อกี้เป็นไงสัมภาษณ์หน่อยไอ้ท็อตสัมภาษณ์หน่อยเมื่อกี้รู้สึกไงบ้างครับ
ดีมันก็แบบมาไม่มาไม่ก็หลอด ไอ้เหี้ย teletubbies dance อะไรของมึงวะเนี่ยมึงมา
ตั้งชื่อให้มันไหม
dance แล้วให้กูแล้วมึงก็มาไล่ฆ่ากูมึง อะไรของมึงก่อนอารมณ์ไหน
ไป ทางไหนทางไหนทางไหน ทางไหนเฮ้ยก้าเหี้ย
อีเหี้ยกูวิ่งแล้วไอ้สัตว์ผมขอประดมมันก็มา พ่อ อย่ากรีดไอ้เหี้ย
บ้านไม่เคยกรีดเหรอ
มึงอยู่ไหนเนี่ย
กูอยู่นี่กูอยู่นี่ เราวิ่งก่อนเดี๋ยวเราวิ่งก่อนเดี๋ยวเฮ้ยบ้านมีบ้านด้วย
ไอ้เหี้ย
ลงไป
คัสตาร์ด teletubbies
เฮ้ยอันนี้ที่ไหนวะ
ได้ปะ เขา
เขาได้ปะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ยจ้า
ตาย
พ่อมึงตายไอ้เหี้ย
ต่อไปดีกว่าไหม
ไปดิไปดิทั้งไหนก็มาตามกูมากูเป็นผู้นำเว้ย
โอเค เฮ้ยเจอแล้วปะ นี่นะ กูได้คัสตาร์ดแล้ว
เออ เอาโยนให้แม่งแดก
อะไร
เฮียหิวครับ
หิวคัสตาร์ด
หิวแม่งหิวคัสตาร์ดแม่งต้องกินอัดกูขนาดนี้เลยเหรอ
ต้องกินอัน
หาคัสตาร์ดก่อนไหม
เฮ้ยที่ไหนวะมันที่ไหนวะ ห้องน้ำเหรอไอ้ปั๊มเหรอปั๊มเหรอเฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ยคัสตาร์ดปะ
คัสตาร์ดปะไปดูดิ นี่ไง
เออ
เราจะกำจัดไอ้ teletubbies นี้ใช่ไหม
อันนี้มึงอยู่ไหนก่อน
แล้วมึงอยู่ไหนแล้วมึงอยู่ไหน กูเจอมึงแล้ว
อ่ะแล้วเจอกูรีบ
มึงอยู่ไหนนี่กูอยู่นี่ กด spacebar กระโดดได้ด้วยเฮ้ยคัสนี่ป่ะ
อ่ะเดี๋ยวเชี่ยอะไรเนี่ย
กูเจอแล้วอีก7 อัน
มันอยู่ไหน
กูเหยียบไปแล้วกูเหยียบไปแล้ว เฮ้ยท็อตมึงอยู่ไหน เฮ้ยทางตันเราต้องวิ่งแล้วไปเร็วนำเร็ว
ตัวนี้ อืม
ไปเร็ว เราวิ่งทั้งวันเลยดีกว่าเฮ้ยนี่ไง เข้าได้ปะ เข้าไม่ได้วะ
มึงช่วยกูด้วย
เฮ้ย อะไร อยู่นี่อยู่นี่
ไอ้เหี้ยกูได้ยิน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 มึงมา
กูได้ยินเหมือนกัน มานี่มานี่มานี่ตามกูมา มึงตามกูมามึงตามกูมานี่เห็นกูไหมเห็นกูไหม
เห็นเห็นเห็น
ช่วยดูด้านหลังด้วยนะเราต้องช่วยกันดูเดี๋ยวกูดูซ้ายขวาหน้าให้
ได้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 
วิ่งตรงมาวิ่งตรงมายังไม่เลี้ยวไปไหนครับ เฮ้ยกูเจออีกอันท็อตมึงเก็บดิรอบนี้มึงเก็บ
ได้ได้
มันร้องไห้มันร้องไห้เหรอเฮ้ยเหลือ5 อันเฮ้ยเราโคตร best player อะ เฮ้ยมัน
ว้าวมึงจะว้าวทำไมอ่ะว้าวว้าว
<laughs> มันว้าวเหรอ
ไม่รู้ไหม
<laughs> อุ้ย ที่ดวงตารอบนี้กูเป็นดวงตาแล้ว
กูเป็นกรณีเป็นลบดวงตา เจอปะวะ
มึงได้ยินอะไรอ่ะ
มันกำลังตามเราอยู่คิดว่ามันต้องวิ่งตามเราอยู่วิ่งวิ่งมันคงวิ่งแบบอีเหี้ยแล้วจนแม่งผอมแล้วครับ
<laughs> บูลลี่บูลลี่ บูลลี่ทอมบี้ ไอ้เหี้ยทอด มึงโดนทัวร์ลงนะ <laughs> บูลลี่ทอม เหี้ยมึงบูลลี่ว่ะไอ้เหี้ยเทเลโอ้ย เชี่ยอย่างเร็วอย่างเร็วไอ้เหี้ยวิ่ง
ไอ้เหี้ยวิ่ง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 
มันลองให้อะไรอ่ะ
จะร้องให้กูกูมีคัสตาร์ดเอาไหมมึงมีความสุขนะที่ในการไล่ล่าของกูอะ
นี่กูเจอมึงแล้วไปหามึงซะ
ไป
<laughs>
ยี่มันกรีดมาแล้วไอ้สัตว์ มันกรีดมาแล้ว
หัวร้อนแน่หัวร้อนแน่
ไป
มึงไล่เขา
เด็กไอ้เหี้ยตามกูมาด้วยไอ้สัตว์
มึงไปหาดิ
โลก
ไปหาดิ
มาแค่ตัวแดงแล้วตัวเขียวไปเนี่ยตัวเขียวตัวเหลืองตัวม่วง
ครอบครัวหายเฮ้ยท็อตท็อตลง
ไปไป
ไป
มา
มันไปหามึงแล้วไปหามึงแล้ว
เอาไปหามึงแล้วไปหามึงแล้วเอาไปหากูเอาไปหามึงเอาไป
เฮีย ได้ยินเสียงกรี๊ดกูไป
หามึง เอาไปหามึงเอาไปหากูเอาไปหามึงหามึงหา
อุ้ยเฮียน่ากลัวสัตว์
กูอ่ะ ไอ้เหี้ย
มันอยู่ไหนวะเฮ้ยมันหายมันไปหามึง
อยู่กู มาอยู่กูมาอยู่กู
เดี๋ยวกูไปหาแล้วกัน
ไอ้เหี้ย ไป กูก็กดทิ้งเนี่ย
เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วอ้ากูเจอแล้วตรง
เออดีไอ้เหี้ยมันวิ่งมาแล้วมึง
มึงพาใครมาเนี่ย แฟนใหม่เหรอลูก
พาลูก
แฟนใหม่เหรอพี่ชาย
พาลูก
แฟนใหม่เหรอ
พาลูกกูมาเองกูพาลูกกูมาเอง
เราไม่คุยกับลูกอะ
กูพามาเยี่ยมมึงเนี่ย
ไม่คุยกับลูกเหรอ
ไอ้ ลูกมันจะแดกลูกอมกูไม่ให้มันกินมันก็โกรธกูเนี่ยโอ๊ย
เฮ้ยนี่บ้านเนี่ยบ้านเฮาส์บ้านเฮาส์ ไอ้ท็อตเอ้ยเดี๋ยวกูพาลูกมึงไปเดินเล่นนะ
เออ เอาลูกไปไกล
เชี่ยแฟนคลับได้ยินกูว่าแฟนคลับร้องไห้มึงด่าลูกอย่างเงี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยกูเกลียดทีวีมากเลย
อืม เออทีวี
เอ้ยไป กูไม่ใช่พ่อมึงไป
มึงเป็นแม่ไหมมันเป็นตัวผู้หญิงเนี่ย
เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
เอาผมมึงเจอคนเดียว
อีกแค่สามมันทอ
ทำไมกูไม่เคยเจอเลย
ดรีบไปหาเร็ว
เอากูหาอยู่มา
เชี่ยมันเร็วขึ้นแล้วเนี่ยกูจะตายปะเนี่ยยังไม่เร็ว กูพามาเล่นที่นี่ดีกว่า เฮ้ย
เอ้าแล้วสองอันเหรอ
เอ้ยกูจะตายแล้วด้วย
เอ้ยอย่าเพิ่ง มากูช่วยหา
เร็ว เชี่ยอยู่คนไกลกูเลย
วิ่ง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 
วิ่งซิกแซกวิ่งซิกแซกวิ่งซิกแซกหลอกล่อหัวใจ
เอากูเจอมึงละ
เอ้ยอาจจะต้องช่วยกันหลอกล่อนะช่วยกันหลอกทางหน่อยเพราะวิ่งคนเดียวไม่น่ารอดแน่ดูจากสภาพ
มาได้ได้
โอ้ยอ๋อ
เอามึงตาย เอาไอ้เหี้ย มึงตายเหรอไม่เบียร์กู
เมียตายหาแล้วมึงจะเอาคัสตาร์ดปาด้า
กูเอาคัสตาร์ดปาดหน้าแม่ง
เฮียเกมผีทำให้เป็นเกมหาได้ไงวะเนี่ย
เหลืออีกหนึ่งอัน เหลืออีกหนึ่งอัน
วิ่งเรื่อยๆเพื่อนเจอกูบ้านไม้แค่นั้นแหละ อันนี้ใครเฮ้ยกูได้ยินเสียงวิ่งสองคนเลยใครก็ไม่รู้ กูว่าใช่แหละคู่นี้คู่มึงแน่เลย
โอ้ยกูตาย
โอ้ย